ครับ วันนี้มาปลูกไผ่ที่ ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ช่วงนี้โอ้โหฝนตก ติดต่อกันหลายวันเหลือเกินครับ สร้างปัญหาพอสมควรครับเห็นว่า แปลงที่จะปลูกเนี่ย น้ำเชิงนองเลยครับ ก็ต้องหยุดพักก่อนนะครับ วันนี้คงไม่เสร็จ ครับ เนี่ยครับ ปลูกปัญหาของ คนที่ชอบรอฝนตก เรื่องน้ำเนี่ยควบคุมลำบากครับ แต่ถ้าปลูกตอนแล้งเนี่ย ผมว่าคุมง่ายกว่าอัตราสูญเสียน้อยกว่า เสียก็เสียไม่เยอะครับ แม่ครับน้ำเจิ่งนองเยอะเลยครับ เสี่ยงนะครับ คนที่ไปปลูกไผ่ช่วงฝนตกหนัก ผมเลยชอบมักแนะนำให้ปลูกไผ่ตอนแล้งนะครับ ที่ควบคุมน้ำได้ ให้ไผ่อยู่ให้แข็งแรงมีรากเดินแล้วก็ ถึงกดตกยังไงก็ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะครับ ถ้าเกิดตกซ้ำซ้อนมาอีกหลายวันเนี่ย ก็ แย่เหมือนกันนะครับ ก็ ดูสภาพนะครับ แต่วันนี้เริ่มมีแดดนะครับ นี่ครับไผ่ยังไม่ปลูก ยังต้องขนมาเยอะนะครับ โอ้แถวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ แถวเดียวแถวละ120ต้นนะครับ <laughs> รถเข้าไม่ได้เลยครับ ต้องใช้คนเดินหิ้วกัน หมดแรงเลยครับวันนี้ต้องหยุดพักก่อนสัก 2-3 วัน ไปลุยแปลงอื่นต่อ นี่แหละครับปัญหาของ หน้าฝนที่ ตอนปลูกไผ่ ใครคิดว่ามันจะโอเคก็ไม่โอเคเสมอไปนะครับ สู้ปลูกไผ่ก่อนฝนดีกว่านะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตาม